วันนี้เราซื้อก็จะทบทวนคำศัพท์ให้ แล้วก็จะสอนบทสนทนา สอนจบก็คือเสร็จเลย โอเคนะคะ น่าจะใช้เวลาไม่นานเพราะว่าเด็กๆเก่งกันอยู่แล้ว ถูกไหม เย้ เพราะว่าเราเก่งกันอยู่แล้ว อ่ะ ซึ่งในส่วนแรกนะคะ เราซื้อก็จะทบทวนให้ในส่วนของคำศัพท์ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับฤดู你喜欢什么季节ถูกไหมคะ เรียนเกี่ยวกับฤดู คุณชอบฤดูอะไร ก็คือโครงสร้างประโยคก็จะใช้คือประธาน บวกด้วยคำว่าชอบ แล้วก็ตามด้วยฤดู หรือประธานบวกด้วยคำว่าไม่ แล้วก็คำว่าชอบ ถูกไหมคะ แล้วก็ตามด้วยฤดู แค่นั้นเอง ง่ายๆ ง่ายมาก อ่ะคำศัพท์ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ที่มีรูปภาพก็จะมีแค่6ถูกไหมลูก ก็จะมีอะไรจำได้ไหมเอ่ย มีฟ่างเฟิงเจิง ถูกไหมคะ ที่แปลว่าการเล่นว่าวถูกไหมคะ
เล่นว่าว
อ่ะ อันที่สองคืออะไร
ว่าว
ขาชา
ผาชานครับผาชาน
ผาชานคือการปีนเขา
มีเขา
ปีนเขา
ถูกไหมคะหลู่ฉิงคืออะไรลูก
การไปท่องเที่ยวครับ
ไปเที่ยว
การไปเที่ยว ต่อไป
เย่ชาน
เสียงสามนะ เย่เย่ เย่
เย่
เย่ชาน เย่ชานคืออะไร
เย่ชาน
การปิกนิก ถูกไหมคะลูก ต่อไป ที่เขาเล่นเมื่อกี้
หัวเชหรืออะไรวะ
เสียงสอง เสียงสอง หัวเฉวย
เช
หัวเฉวยคือเล่นสกี ถูกไหมคะ
เจตสกี สกีเอาวะ
อันสุดท้าย ตุย
ตุยเฉ
เฉวยเหริน ตุยเฉวยเหรินคือการปั้น
ปั้นตุ๊กตา
ตุ๊กตา หิมะถูกไหมคะ
มา
ต่อไปจะเป็นคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพ ถ้าเด็กๆสังเกตก็คือมันจะมีทั้งหมด 6 ภาพใช่ไหมที่เราเรียนไปแล้ว มีคำว่าอะไรบ้าง ก็จะมีฟาง เฟิง เจิง ที่แปลว่าการเล่นว่าว ถูกไหมคะ มีคำว่า ผาชาน ที่แปลว่าการปีนเขา ถูกไหมคะ มีหรี่ฉิง ที่แปลว่าการเที่ยวหรือการท่องเที่ยว ถูกไหมคะ มีเย่ชาน ที่แปลว่าปิกนิก มีหัวเฉที่แปลว่าการเล่นสกี แล้วก็มีตุยเฉเหริน ที่แปลว่าการปั้นตุ๊กตาหิมะ ถูกไหมลูก อันนี้ก็คือคำศัพท์ที่หนูเรียนไปแล้วเมื่อกี้ที่แบบมีรูปภาพ ถูกไหมคะ คำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพก็จะมีเพิ่มแค่6คำ มีคำว่าอะไรบ้าง อันนี้จำได้ไหมอ่านว่าอะไร
ควายเอ้ย
ตัว H ตัว H ในภาษาจีนคือตัวเฮอนะ
หัวเร่อ
เฮอบวกอัวเป็นหัวเสียงสามเป็น หัว รือบวกเออเป็นเรอเสียงสี่เป็น เรอคำนี้อ่านว่า หัว
หัวเร่อ
เรอแปลว่า ร้อนร้อนจนแผดเผาเลยอะคือร้อนมากแหละเหมือนไทกัวไทกัวเหินหัวเรอก็คือประเทศไทยมันเป็นยังไงลูก
ร้อน ปิ้งไก่สุกร้อน
<laughs> มันปิ้งไก่มันปิ้งเราสุกเลยถูกไหมลูกอ่ะต่อไปตัวนี้อ่านว่าอะไร
ไหว้
อ่ะก้ายก้ายตัวนี้แปลว่าแขวนหรือ
แขวน
ติดข้างบนถูกไหมคะ ต่อไปอันนี้คืออะไรเราเรียนไปในเขาเรียกว่า
เย่
ที่เราเรียนไปใน วิดีโอเมื่อกี้ คำนี้อ่านว่าอะไร
เย่จือ
อ่ะเย่จือคือ ใบไม้
ใบไม้
ที่ฤดูชิวเทียนใช่ไหมที่เขาบอกว่าเขาสามารถเปลี่ยนเย่จือให้มันเป็นสีหวงสีหงสีเฉิงใช่ไหมจำได้ไหม
จำได้
จำได้ค่ะอ่ะต่อไปอันนี้อ่านว่าอะไร
กัวจือ
เสียงสามนะเกอบวกอัวเป็นกัวเสียงสามเป็น กัว
กัว
แล้วก็เป็น จืออ่ะกัวจือแปลว่า ผลไม้อ่ะต่อไป
ผลไม้
เฟย
อู่
เฟยอู่ก็คือการปลิวว่อนหรือบินว่อนน่าจะพูดถึง หูเตี๋ยผีเสื้อนะคะ อ่ะต่อไป <laughs> คำสุดท้ายอันนี้อ่านว่าอะไร
ฝังอู
ฝั่งอูฝั่งอูคืออะไรลูก
บ้าน
บ้านหรือตึกรามบ้านช่องถูกไหมคะ
เรือน
อ่ะก็จะมีแค่นี้เองคำศัพท์ อ่ะก็จะมีแค่นี้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนจบไปแล้วนะอ่ะการบ้านก็คือเราซื้อให้หนูวาดรูปภาพใช่ไหมพร้อมบอกกิจกรรมที่ตนเองชอบ ซึ่งเราซื้อจะมีฤดูให้ถูกไหมลูกตอนนั้นที่มี2ฤดูใครยังไม่ทำส่งนะเดี๋ยว เราซื้อจะอัปเดตคะแนนให้อีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะในส่วนของวันนี้ที่เราจะเรียนนะคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับโชอีโชหรือบทสนทนานะคะอ่ะบทสนทนาเราซื้อบอกไปแล้วว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับการบอกว่า ฉันชอบฤดูนี้หรือฉันไม่ชอบฤดูนี้ ก็คือจะใช้โครงสร้างก็คือประธานถูกไหมลูกบวกด้วยคำว่าชอบหรือไม่ชอบแล้วก็ตามด้วยฤดูแค่นั้นเองได้ไหม ได้อยู่แล้วเพราะว่าเด็กป.6 เราซื้อเชื่อว่าเด็กๆทำได้นะคะอ่ะโอเค เด็กๆดูภาพแรกนะคะเด็กๆดูภาพแรก เขาพูดว่าอะไร อ่ะอันนี้ จื้อบวกองเป็นจง
จง
เกอบวกอัวเป็นกัวเสียงสองเป็น กัว อีบวกอีเป็นอีเสียงสี่เป็น อี เนอบวกเอียนเป็นเนียนเสียงสองเป็น
เหนีย
เหนียนอ่ะอีบวกโยเป็นโยเสียงสามเป็น
有
โยจีบวกอีเป็นจีเสียงสามเป็น
记
เสียงสามนะจีจี จีอ่ะเกอบวกเอเป็นเกอเติมเสียงให้ด้วยนะคะเป็นเสียงสี่เป็น เกอ จีบวกอีเป็นจีเสียงสี่เป็น
个
จีจีบวกเอียเป็นเจียเสียงสองเป็น
เจีย
อ่ะประโยคนี้ยาวๆอ่านว่าอะไร
中国一年有几个
อ่ะจงกัวอีเหนียนโยจีเกอจี้เจียถูกไหมคะจงกัวในภาษาจีนแปลว่าอะไรเอ่ย
แปลว่าประเทศจีน
ประเทศจีนถูกไหมคะ อีเหนียนอีแปลว่าหนึ่งเหนียนแปลว่าปีอีเหนียนก็คือ หนึ่งปีถูกไหมลูกโยแปลว่ามี
หนึ่ง มี
จีเกอจีแปลว่ากี่ เกอแปลว่าอันแต่ตัวนี้เป็นคำลักษณะนามถูกไหมคะ
สำ
จี้เจี๋ยตัวนี้แปลว่า
ฤดู
ฤดูเพราะฉะนั้นจงกัวอีเหนียนโยจีเกอจี้เจี๋ยแปลว่าอะไรใครแปลได้เอาไป1คะแนน
ในหนึ่งปีภาษา ในหนึ่งปีประเทศจีนมีกี่ฤดู
ถูกต้องค่ะเลขที่
26 6/1ค่ะ
โอเค อ่ะต่อไป พารากราฟที่2เขาก็จะบอกว่า จื้อบวกองเป็นจงเกอบวกอัวเป็นกัวเสียงสองเป็นกัว อีบวกอีเป็นอีเสียงสี่เป็นอีเนอบวกเอียนเป็นเนียนเสียงสองเป็นเหนียนอีบวกโยเป็นโยเสียงสามเป็นโย ซือบวกอือเป็นซือเสียงสี่เป็นซื่อเกอบวกเออเป็นเกอเสียงสี่เป็น เกอ จีบวกอีเป็นจีเสียงสี่เป็นจี้จีบวกเอียเป็นเจียเสียงสองเป็นเจีย อ่ะชื่อบวกอุนเป็นชุนเธอบวกเอียนเป็นเทียน ชีบวกเอียเป็นเชียเสียงสี่เป็นเซี่ยเธอบวกเอียนเป็นเทียน ชีบวกอิวเป็นชิวเธอบวกเอียนเป็นเทียน เฮอบวกเออเป็นเฮอเสียงสองเป็น เหออ่ะ
เออ
เตอบวกองเป็น ตง
ตรง
เธอบวกเอียนเป็นเทียน
เทียน
ประโยคนี้ยาวๆอ่านว่า中国一年有四个季节春天夏天秋天和冬天中国一年中国แปลว่าประเทศจีน一年คือ
ประเทศจีน หนึ่งปี
หนึ่งปีถูกไหมลูกโยแปลว่า มี
มี
ซื่อแปลว่าอะไร
สี่
สี่ ก็เป็นคำลักษณะนามบอกไปแล้วถูกไหมคะ จี้เจียคือ
ฤดู
ฤดูจงกัวอี้เหนียนโยซื่อเกอจี้เจียแปลว่า ในหนึ่งปีเนี่ย ประเทศจีนจะมีอยู่ สี่
สี่ฤดู
ฤดูมีฤดูอะไรบ้างชุนเทียนชุนเทียนคือฤดูใบไม้
ใบไม้ใบไม้ผลิ
ผลิ เซี่ยเทียนคือฤดูใบไม้เอ้ยเซี่ยเทียนขอโทษลูกคือฤดู
ร้อนร้อน
ร้อน อันนี้อะไร
ชิวเทียน
ชิวเทียนคือฤดู
ชิว ใบ
ใบไม้
ไม้ร่วง
ร่วง เหอตัวนี้
กับ
แปลว่าและหรือกับเก่งมาก
และ
ตงเทียนก็คือฤดู หนาว
หนาวหนาว
เขาก็เลยบอกว่าประเทศจีนเนี่ยมีทั้งหมดในหนึ่งปีเนี่ยมีทั้งหมด4ฤดูนะ มีฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวถูกไหมคะลูก จบไปแล้วสำหรับพารากราฟแรกพารากราฟต่อไปเขาบอกว่ายังไง
你喜欢什么季节？
เก่งมากยังไม่ได้สะกดให้เลยตอบได้โคตรเก่งเลยเด็ก โรงเรียนนี้สุดยอดจริงอ่ะ你喜欢什么季节你แปลว่า คุณ
คุณ
喜欢แปลว่า
ชอบ
ชอบ什么แปลว่า อะไร
อะไร
季节แปลว่า
ฤดู
ฤดู你喜欢什么季节แปลว่า
คุณชอบฤดูไหน
ให้คะแนนเลยค่ะเลขที่
26 6/1ค่ะ โอ้ยตอบบทเดียว
16เหรอ
26ค่ะ 26
โอเค26นะคะ อ่ะ คุณชอบฤดูอะไรเขาก็เลยบอกว่า อูบวกวอเป็นวอเสียงสามเป็นวอจือบวกอุยเป็นจุยเสียงสี่เป็นจุยชีบวกอีเป็นชีเสียงสามเป็นฉีเฮอบวกอวนเป็นฮวน ชีบวกอิวเป็นชิว
ชิว
เธอบวกเอียนเป็นเทียน
เทียน
แล้วเขาก็บอกว่าชีบวกอิวเป็นชิวเธอบวกเอียนเป็นเทียน เธอบวกเอียนเป็นเทียนชีบวกอีเป็นชีเสียงสี่เป็น ชี่ เฮอบวกเอินเป็นเฮินเสียงสามเป็นเหินเฮอบวกเอาเป็นเฮาเสียงสามเป็น ฮาว
好
ปอบวกอูเป็นปูเสียงสี่เป็นปู้
不
เลอบวกเอิงเป็นเลิงเสียงสามเป็น เลิง
了
ปอบวกอูเป็นปูเสียงสองเป็น ปู
不
เป็นปูนะลูก เลอบวกเออเป็นเลอเสียงสี่เป็น
เลอ เลอ
เลออ่ะเพราะฉะนั้นประโยคนี้ยาวๆก็จะแปลก็จะพูดเป็นว่า我最喜欢
我喜欢秋
秋天
我จะ
秋天天气很好
喜欢秋天秋天天
不冷不热
不不热
อ่ะ我แปลว่า ฉัน
ฉัน
จุ้ยแปลว่า มากๆหรือมากที่สุดฉีฮวนแปลว่าชอบชิวเทียนคือฤดูใบไม้ร่วง我最喜欢秋天แปลว่าฉันชอบฤดูใบไม้ร่วงมากถูกไหมคะ เขาบอกว่าชิวเทียนเนี่ย เทียนชี่แปลว่า สภาพ อากาศเหินห่าวก็คือดีแบบดีมาก
อากาศ
ปู้เหลิงปู้แปลว่าไม่เหลิงแปลว่าหนาวปู้เหลิงก็คือ ไม่หนาวถูกไหมคะปูเร่อก็คือ
ไม่หนาว ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเพราะฉะนั้นประโยคนี้ยาวๆก็คือ ฉันเนี่ย
ชอบ
ชอบฤดู ใบไม้ร่วงที่สุดแล้ว
ลวก
เพราะว่าฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยอากาศจะดีมากแล้วก็คือมันไม่หนาวไม่ร้อนน่ะก็คืออากาศน่าจะแบบพอดีถูกไหมลูก ต่อไปพารากราฟที่3เขาบอกว่า
我
อันนี้เขาพิมพ์ผิดนะลูก เอ้ยตัวนี้เขาพิมพ์ผิดนะ ตรงนี้เขาพิมพ์ผิดนะคะ ต้องเป็นวอนะคะลูกโอเคเนาะ ต้องเป็นวอเขาบอกว่า วอ ชี
喜欢冬天
วอฉีฮวน ตงเทียน
可以
เคอบวกเออเป็นเคอเสียงสามเป็น เคอถูกไหมคะแต่ พอหนูมาดูตัวนี้มันก็เป็นเสียงสามเหมือนกันมันเลยต้องเปลี่ยนจากเสียงสามเป็นเสียงสองจากเขอเป็น เขอ เขอ e บวก e เป็น e เสียงสามเป็น e ถูกไหมคะเขอ e ชีบวก u เป็นชูเสียงสี่เป็น
ชื่อ
ชี่ เฮอบวกวเป็นหัวเสียงสองเป็น
หัว
หัวชีบวกเอเป็นเชเสียงสามเป็น
หัว
เช
สี่
อ่ะเนอบวกอีเป็นนีเสียงสามเป็น
หนี่
นีชีบวกอีเป็นชีเสียงสามเป็นชี เฮอบวกวันเป็นหวนเตอบวกองเป็น
วัน
ตง
ทอง
เธอบวกเอียนเป็น เทียน
เทียน
มอบวกอาเป็นมา บ่อในภาษาจีนแปลว่า ฉัน
ฉัน
ฉีฮวนแปลว่าชอบ
สี
ตงเทียนคือฤดู ฤดู
ฤดูร้อนหนาว
หนาวแบบมี หิมะตกถูกไหมลูก
หิมะ
可以แปลว่าได้หรือสามารถ ชี่แปลว่าไป หัวเฉคือการเล่นเจ็ตสกี แล้วเขาก็บอกว่า หนี ฉีหวนก็คือคุณ ชอบ
สี่คน
ตรงเทียนคือฤดูหนาว
จะตอบ
มาแปลว่าไหมประโยคนี้ใครแปลได้เอาไปเลย1คะแนนแปลว่าอะไร
ฉันชอบฤดูหนาวสามารถเล่นเจ็ตสกีได้คุณชอบไหม ชอบฤดูไหน
คุณชอบฤดูหนาว ไหมก็ถือว่าโอเคนะก็คือเขาก็จะพูดว่าฉันเนี่ยชอบฤดูหนาว มันสามารถที่จะเล่นเจ็ตสกีได้คุณชอบฤดูหนาวไหมถูกไหมคะเลขที่เท่าไหร่เอ่ย12 6/2
ครับ ครับเหมือนเดิมครับ
ต่อไปลูกเขาบอกว่า อูบวกอเป็นวอเสียง3เป็นวอ ปอบวกอูเป็นปูเสียง4เป็นปู
วัว
ชีบวกอีเป็นชีเสียง3เป็นฉีเฮอบวกอวนเป็นฮวนเตอบวกองเป็นตรงเธอบวกเอียนเป็นเทียน
ปู สี่ ตะกง
เตอบวกองเป็นตรงเธอบวกเอียนเป็นเทียน
ทีนาน
เธอบวกไอเป็นไทยเสียง4เป็น
เป็นเทียน ไทย
เสียง4นะไทยไถไถไทยอ่ะ
ไทย
เลอบวกเอิงเป็นเลิงเสียง3เป็น
ไทย
เลิงชื่อบวกอางเป็นช้างเสียง2เป็นฉางอันนี้ก็อ่านว่าฉางเหมือนกันเพราะว่าเขียนเหมือนกันนะคะ
เลย ฉาง ฉาง
เกอบวกอัวเป็นกัว เตอบวกอาเป็นตาเสียง4เป็น
กัว
ต้า ฟอบวกเอิงเป็นเฟิง
ต้า
ประโยคนี้แปลว่าอะไรขออ่านให้ฟังก่อน我不喜欢冬天冬天太冷常常刮大风我แปลว่า
เปิง
ฉัน不喜欢แปลว่าอะไร
ฉัน ไม่ชอบฤดูหนาว
อ่ะไม่ชอบ 冬天คือฤดูหนาวถูกไหมคะ我不喜欢冬天ฉันไม่ชอบ ฤดูหนาว
ฉันไม่ชอบฤดูหนาว
อ่ะเขาบอกว่า
ฉันไม่ชอบ
冬天ก็คือฤดูหนาวเนี่ย ไทแปลว่ามากๆนะลูกมาก
มันหนาว
เลิงแปลว่าหนาว冬天太冷ก็คือฤดูหนาวมันแบบ
มันหนาวมาก
หนาวมาก ฉางฉางแปลว่าบ่อยๆฉางฉางแปลว่าบ่อยๆถ้าหนูสังเกต
หนาวมาก
กัว ต้าเฟิง หนูคุ้นกับสองคำนี้ไหมกัวเฟิง กัวเฟิงจะแปลว่าลมแรงถูกไหมคะแต่มีต้ามากั้นกลางต้าที่แปลว่าใหญ่กัวต้าเฟิงก็คือลมแบบอย่างแรงอะลมโคตรแรงเลยอะช้างช้างกัวต้าเฟิงก็คือลมมันจะแบบแรงมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะแปลได้ว่า ฉันเนี่ย ไม่ชอบ
ฉันไม่ชอบ
ไม่ชอบฤดูหนาวเพราะว่าฤดูหนาวเนี่ยมันหนาวมาก
หนาวมากๆ
แล้วมันก็มักจะแบบมีลมพัดแรงบ่อยๆด้วย จบไปแล้วนะพารากราฟที่3พารากราฟสุดท้าย
เออ
เขาบอกว่า
นี่สีฮวงซุนเทียนมา
โอ้เก่งอ่ะ你喜欢
วัน
春
ชุน
天吗
ชุนเทียนมา
你แปลว่า คุณ喜欢แปลว่า ชอบถูกไหมลูก
ออก
春天คือฤดูใบไม้อะไร
ใบไม้ผลิเหรอ
ใบไม้ผลิ
ใบไม้ผลิ มาแปลว่าไหม你喜欢春天吗คุณชอบฤดูใบไม้
คุณชอบฤดูใบไม้ไหมไม่
อ่ะชอบฤดูใบไม้ผลิไหม เขาก็เลยบอกว่า
我喜欢春天。
我喜欢春天
春天天气很暖和。
春天天气很暖和เหมือนแบบเราซื้อไม่ต้องสะกดให้แล้วอะ เหมือนเราจำเหมือนจำภาษาจีนได้แล้วอะเก่งมากเลยเหมือนหนูจำแบบพินอินได้แล้วก็อ่านได้อะ
อยู่แล้ว
บอกแปลว่าฉันถูกไหมลูก喜欢แปลว่าชอบ春天คือฤดูใบไม้ผลิ我喜欢春天ฉันชอบฤดูใบไม้
อ้อ ฉันชอบฤดูใบไม้ผลิ
ผลิอ่ะแล้วเขาก็บอกว่า春天天气春天天气天气แปลว่าอากาศถูกไหมคะ春天天气ก็คืออากาศของฤดูใบไม้ผลิเนี่ย很แปลว่ามากหนวนโฮแปลว่าอะไรนะ
อบอุ่น
อบอุ่นอ่ะ春天天气很暖和คือ อากาศของฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเอ้ย มันแบบอบอุ่นมาก
ใครมันทำอะไร
มันอบอุ่นมากถูกไหมลูก อ่ะจบแล้วสำหรับบทสนทนาเราซื้อทบทวนให้อีกรอบนึงนะคะ จะอ่านให้ฟังอีกรอบนึงแล้วก็จะสรุปเป็นพารากราฟไปนะคะ อ่ะ พารากราฟแรกเขาบอกว่า中国一年有几个季节ก็คือในหนึ่งปีเนี่ยประเทศจีนเนี่ยมีกี่ฤดูถูกไหมลูกอ่านได้ใช่เหรอซื้ออ่านก็ได้นะอ่ะเขาก็เลยบอกว่า
中国
อ่ะ中国
ใช่ไหมวะ
一年
一年
有四个
有四个季节
季节อ่ะ
春天夏天秋天和冬天。
春天夏天和冬天เขาก็เลยบอกว่าประเทศจีนเนี่ย1ปีมี4ฤดูก็จะมีฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวถูกไหมคะ อ่ะจบไปแล้วนะพารากราฟแรกพารากราฟที่2เขาก็เลยบอกว่า
你喜欢什么季
อ่ะเขาบอกว่า
节？
你喜欢什么
什么
季节
节？
อ่ะคุณชอบ ฤดูอะไรเขาเลยบอกคุณชอบฤดูอะไรเขาก็เลยบอกว่า我
我
最喜欢
喜欢秋天。
秋天秋天
秋天天气很好，
天气很暖很好
不热不热
不冷不热เขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบฤดูใบไม้ร่วงมากที่สุดเพราะว่าฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยอากาศดีมากถูกไหมคะ
热เออไม่หนาวและไม่ร้อน
ไม่หนาวแล้วก็ ไม่ร้อนต่อไป เขาบอกว่า
我喜欢冬天可以อะไรวะ
อ่ะ 我喜欢冬天可以去
去滑雪。
滑雪
你喜欢冬
你喜欢冬天
天吗？
你喜欢冬天吗เขาบอกว่าฉันเนี่ยชอบฤดูหนาวมากเพราะว่าฤดูหนาวเนี่ยสามารถที่จะเล่นเจ็ตสกีได้แล้วคุณอะชอบฤดูหนาวไหม เขาก็เลยบอกว่าอะไร我
我不喜欢冬天。
我不喜欢冬天
冬天อะไรวะ
冬天太
太冷太冷常常常
冷常常刮
常常
大
刮大风
风โอเคเขาบอกว่า我不喜欢冬天ฉันไม่ชอบฤดูหนาว冬天太冷ฤดูหนาวมันแบบหนาวมาก
อากาศหนาวมาก
ใช่ช้างช้างกัวต้าเฟิงก็คือมันมักจะมี
และลมแรง
ลมแรงบ่อยๆถูกไหมคะ
บ่อยบ่อย
สุดท้าย เขาบอกว่า
你喜欢春天吗？
อ่ะ你喜欢春天吗คุณชอบฤดูใบไม้
ฤดูใบไม้ผลิ
ผลิไหมเขาก็เลยบอกว่า我
ไหม 我喜欢春天，春天天气很好，很
喜欢อืม
อะไรวะ很หัว อะไร
春天天气很暖和ถูกไหมคะ我喜欢春天เขาเลยบอกว่าฉันเนี่ยชอบฤดูใบไม้ผลิ เพราะว่าฤดูใบไม้ผลิเนี่ยอากาศมัน อบอุ่น
อบอุ่น
ได้นะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของการบ้าน การบ้านก็คือจะให้เด็กๆเนี่ยแปลบทความต่อไปนี้ให้ถูกต้อง เราซื้อก็จะมีบทความให้ ถ้าเด็กๆ
อ่า
จำได้เด็กๆมาเอาแบบฝึกหัดถูกไหมคะ จะเป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายเลยที่ให้แปลหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวเราซื้อเปิดให้ดูนะ ตัวนี้คือหน้าตาของการบ้านนะคะ เด็กๆ ก็คือจะให้เด็กๆเนี่ยแปลบทความต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ถ้าเด็กๆสังเกตนะ มันจะเป็นอะไร ภาษาไทยหมดเลย จะเป็นภาษาไทยหมดเลย หนูต้องแปลภาษาไทยเป็นภาษา
ให้เราทำอังกฤษไปทำจีนแน่นอน
จีน หนูไม่ต้องเขียนพินอินก็ได้นะ เขียนแค่ตัวจีนมา
ผมจะเขียนพินอินเพื่อการอ่านออก
ดีมาก ยกตัวอย่างเช่นข้อหนึ่งนะ เขาบอกว่าคุณชอบฤดูอะไร แล้วก็ตามตัวเลย คุณภาษาจีนคือคำว่าอะไรลูก
你喜欢什么？
นี่ ชอบคือ ชี
你喜欢什么？
ฮวน
ใช่ปะวะ
เฉิน
什么ใช่ปะวะ
什么点？
เฉินเมอ จี้ เจียหนูก็จะได้แล้วประโยคนึง
เดี๋ยว
แปลว่า
เอ
คุณชอบ
เราเจอกันเลย
ฤดูอะไร ถูกไหมคะ หรือใครจะใส่พินอิน
ครับว่าครับ
หนูใส่พินอินให้เราซื้อก็ได้ หนูใส่พินอินให้เราซื้อก็ได้เห็นไหม
ใส่ให้ดูได้ เย่
แค่นี้เองทำได้ไหมคะ
เย่
ทำได้ไหมลูก ทำได้
ได้ครับ
อ่ะ การบ้านก็จะมีแค่นี้นะคะ ถ้าเด็กๆส่งมาแล้ว ก็เดี๋ยวแนบรูปภาพส่งมาด้วยเนาะ
ยก
อ่ะ มีใครสงสัยอะไรอีกไหม
แล้วก็ชุด
มีใครสงสัยอะไรอีกไหมคะ เกี่ยวกับทั้งงานทั้งการบ้านทั้งการเรียน อ่ะ ถ้าไม่ตอบแสดงว่าไม่สงสัยนะคะ
ต้องเช็คชื่อไหมเนี่ยหนังสือ
เดี๋ยวเราซื้อจะ ถ้าไม่มีใครสงสัยเดี๋ยวเราซื้อจะยุติการสอนในคลาสนี้ก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลาสหน้านะคะ
ครับ
อ่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ